ปิ๊บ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 สบายดีตอนเสาร์เนาะเบิดทุกคนทุกคน วันนี้เซฟเบียวสปามาเอาปลาเนาะ ตอนนี้กำลังเกลือปลาพี่น้องเอ้ย แกทมมันกำลังเกลือปลานี่อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปจะเอาแหมาขวงเนาะเดี๋ยวปลามันขึ้นมากินกันพี่น้อง รอบเบิ่งน้ำกันมาสิได้หลายสำไดเนาะ เอาพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังจอบจอบไงเนาะ ปลากำลังมากินห้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิควงแล้วบัดนี้เอาเลยเลยเลย ได้หลายได้หน่อยมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องโอ้โหสุดยอดลงแล้วพี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ๆปลาเพิ่นเต้นโอ้โห สุดยอดสุดยอด มา โอ้ตอนนี้กำลังห่าวแหขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ได้หรือบ่ได้มันหลุดน้ำกันเต็มแหเลยบ่นี่ ปลานิ่นตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าโอ้ย ตัวใหญ่ๆปีกพี่น้องเอ้ยมันต่ำ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ สุดยอดเลย มาเลย โอ้ ไป เก็บเก็บเก็บ ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ครบเบิดนะ โอ้ใหญ่พี่น้องไอ้ตัวนี้ก็ได้ ใหญ่เติบ ตัวน้อยปล่อย มา 2 บาทเดียวเหลือกินพี่น้องเลย ไปเก็บกันบาทนี้ เอาพี่น้องอะไรเหลือตัวหนึ่งมันนี่ เก็บใส่คู่ไป เลย มีตัวใหญ่ปลาเพิ่น แล้วคลิปตัวมันขี้พี่น้องเลย แถมเบียร์แสบจักบาท เร็วเร็ว ฝนสิตกเลย บรรยากาศทงไงทงหน้าพี่น้องเลยบัดนี้ โอ้ยตัวใหญ่ปลาเพิ่นซ้อน มาอีกแล้ว 4 ตัวเอาจะ10 ตัวพ่อมัน ซ้อนปลาตัวใหญ่ คักคักคัก เดี๋ยวบรังไฟถ่าแล้วมันเด้อ เอาควงบาดเดียวเรือพี่น้องเลย เดี๋ยวสิไปดังไฟพี่น้องบัดนี้พ่อเธอเดียวเท่านั้นปลาของน้องผลร้ายจบมันนี้ไปดังไฟเลยพี่น้อง ใส่ขี้ปลาก่อนพี่น้องเลยบัดนี้เดี๋ยวมายิงน้ำกันเนาะ ตัวใหญ่งาม ยอดเลย ยอดไปปีงกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องไฟก็ติดเรียบร้อยเลยพี่ เจ้าเกลือใส่ปลาเลยพี่น้องเอ้ยใส่ขี้เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะเกลือใส่เลย โอ้ใส่ลงไปอีกหน่อยนึง บรรยากาศ แคบน้องเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาเด้อแสบๆเหมือนกันมันนี่ ยิงปลานิ่น เอาพอกินเล็กปีกมานี่ เอาไว้นี่ที่ ใกล้ เจอ4 ตัว 5 ตัวก็พอพี่น้อง ลงเลย อีก โอเค เราถาแต่ปลาสุกพี่น้องไอ้บัดนี้เดี๋ยวเอามากินน้ำกันเนาะแซ่บๆกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ไก่สุกเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมซะเหลือเกินบัดนี้ ระวังรอเนาะพี่น้องเนาะเบียร์เย็นๆจากบาทกูจัดไปบัดนี้